มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้นะจ๊ะทุกคน
เข้าไป
มาเด้อจ้า
เข้าจะปรุงเลยคนไทยไปเนี่ยเลย
มาพี่น้อง
สบายดีจ้
จ้ามาเด้อจ้า
สบายดี
า
กินข้าวเด้
มากินแกงหน่อไม้อยู่บ้านตุ้ยตุ้ยต่อเบาอาจเพิ่นแบบเกี่ยวฟังฝนแต่มัน
อ
เกี่ยว
นี่ก็ยิบแหย่แล้วฝนนะ
<laughs> เงียบๆอีกแล้วจ้ามาเด้อทุกคนเลย
มันตกโลดบ
จักเป็นอะไรแดดไหม
ตอบ กูบ่สนใจกับพ้นมันตก สิเกียวโลด
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
มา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 ทุกคน ลงมือแล้วนะ
นี่มันก็มาเขาครึ่งหนึ่งแต่ห่างเว้ย
จ้า
ไอ้นี่มึงจะตายเอามาเขาครึ่งหนึ่งกับมันจะได้สิแต่เพื่อมันลงท้องกับครึ่งหนึ่งแล้วน้ำมันเชื่อตุกน้ำมันมาเขากิน
อีควง
ลงจะบอก
ใจร้อนเลย
เพื่ออะไรเว้ย ที่ได้เดี๋ยวปัญญานี่จะกินหมดก่อน
โอ้ยอย่าไปกินนะมันตายเด้อ
โอ้ยเมนเด้ หาแต่ดับ
ถ้าจะเสียดายนะ เอาไปนะ โอ้แซ่บจะอีกตลอดจะได้แกงน้ำไม้หิวเข่า
ที่ได้เด้ที่ได้น้ำเด้
แซ่บพอหิวเข่าพี่น้องเลย มักพริกร้อนน่ะใส่แต่บักพริกขี้หนูเด้อหน่อยๆบ่เห็นสับ
ตัวแท้น้ำมันกินบ่ได้ใส่ตุกน้ำมัน
นางอันนี้นางคือนางป้าลูกเลย
แป๊บซี่ตายพวกกูกินเข้าไปเม็ดน้ำมันจนจะตาย
เน้นน้ำมัน น้ำมันรถจักร
จนว่าจอกกับเม็ดเต็มจอกโยก
เริ่มกินในเสียงเบิ้ง มันเมื่อก่อน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวอยู่ข้างเจ๊ตุ๋ยจ้ามากินแกงมาม่าเนาะ
สิได้อันนี้อร่อยห่ามเว้ยกินเข้าไปเครื่องจอกสว่างสว่างออตะเก้ากระตุกน้ำมัน
ก็ไม่ได้กินเพิ่มเลยเพื่อ สำหรับตัวเองดอกจากมูจากวันอะไร
แสบอยู่ได้นะเฮ้ยเนาะ แสบอยู่ได้เฮ้ยโอ้หนังกระตักของเฮากู
โอ้โหครับ
เปิดว่าจาง
ยังโอ้ยังว่าจางอยู่
จางแห้ง
เห็นว่ากับแทมที่น้อยกูคนมีว่าโดอันนี้มันเอาน้ำมันแทมพร้อมจุดกินไม่ได้
เจ้าแป้งฟันอยู่บนขี้ดินเจ้าลายบ่ เจ้าบ่สำบายเลยเจ้าว่ามันจาง
เออ เติบอยู่เด้อลิโอ
น่ะ
ไม่ใช่ได้ได้แต่จะกินนี่ได้ กระดุมมึงเลยอาร์ตกระดุมมึงอันนี้ได้มันเย็นมันดีได้
เราเห็นมากินอะไรเจ้าเรากระต่ายมาก
ในจอกนั่นดมมึงดู
แต่มันเหม็นกูดมมันก็ได้
เออ
กินเถอะใจ
ขวดเป๊ปซี่เขาบ่ได้ล้างยัง
ขวดเป๊ปซี่เขาใส่น้ำมัน
มันบ่ใช่มันบ่แม่นแม่นอะไร ทางโย
แถมใหม่ไว้สิบ่
ของมึงบ่ใส่ก็ ทงส่งบักเสียงน่ะมาให้
จ้าจ้ามื้อหน้าก็จะเอามือกูโหลดที่ได้มียาทิมรถเสียกูทิมเบนจะตายกินเข้าไปรถ จนจอกเม่นนี่ห่ามึงเว้ย
ผิดกับไฟใส่แล้วมัน
ต้องมากระตุ้มมืออยู่เหมือนว่า
แป้งจะบรมันก้อยมันสู
เฮ้ยน้ำมันก็สิคือน้ำเป๊ปซี่นั่นแหละเนยน้ำมัน
บ่เผ็ดเด้อบักพริกพริกนูนี่คือบ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ด คือว่าจะมาโดดอยู่แต่ว่า
ใช่มันกะนี่หน่อยน้อยๆ
เผ็ดอยู่เลยเฮ้ยเอามาให้กินได้ฮะ
เอาเลย
เรื่องแบบ
อันนั้นพริกจะกินน้ำ
น้ำมันนี่ ใส่เลย ใส่น้ำมันพืชดิ
ผลจ้ามันเนาะ
ข้าวกินข้าว
อย่ามาเกี่ยวกับเผ็ดเลย
เหรอ
น้ำผัดเผ็ดอยู่เลยเฮ้ย ตำใส่ก็คือว่าลายเตอะ เช้าก็มาคนได้ตำใส่
อันไหนกัน
เนี่ยหรือโอก็เผ็ดอ่ะ
เนี่ยหมกพริกรอ
จ้างแต่เผ็ดอ่ะว่าไว้ดิ เสียงออกผู้ดังเลยเด้
มันกินเอาได้จังหวะจัง
เออ ตาเอาหูวุ่นเลย
แต่คนนั้นติดใจก็เรียกปลาแดกมันเนี่ย
จนขั้นนาวนั่งตุยถูกใจแล้ว เจ้ากี่ดินลาย
ปลาแดกคนนั้นเขาจิ้มมันต่ำกว่ายูมันปลาแดกนี่
ผัดเผ็ดเอาหอนหูเลยนะเผ็ดนี่
เฮ็ดยำหมากเดียวอ๋อดู
จนขั้นช่างประแดก ขวดประแดกให้
เดี๋ยวไม่ได้เอาตัวนั้นใส่ดีกว่า
เอามันนี่งานชุดศาสตร์ หรือว่ามันบริมาเหิง
ไปเถอะ
สัญญาณ
หรือว่ามันบริมาเหิงหรอมันจ้าบ่มันบลืมบ่ มันไปบ้านอำมาลาดูละ
เยอะ เยอะเยอะ
ลดลงลดลง มันไม่กินลูกวะ หมอให้มาล้างถ้วยรู้นะ
มันเบิดแล้วบ่
นางได้ลูกกระโตเบิดละ
ลูกสามตัวไปได้ตกน้ำหมูของหมูตายตัวหนึ่ง
ปาดบักพริก
ยังอยู่เป็นแก่ๆมา ออกแล้วมีเห็นอยู่นี่มีเห็นหันสองมือเลยมันไปเถอะเนาะ
พอไหมนะ
เนื้อตามหลัง
เขาขายกี่กระเป๋า
ยังไม่ได้ยินเสียงหันได้อยู่เหินเขาว่า
ฮะ กูเพื่อ
แต่มาพริกมาเดี๋ยวเราก็เพชรเลยพี่น้องเอ้ย
เอามา ตักน้ำมาให้กิน
เฮ้ยมาให้นำมา
น้ำมานั่นแหละ คือตัวนี้ที่เรื่องตั้งโมแต่บ่แม่นน้ำมันอยู่บ้าง
มา
มาดู
โอ้ย จะมันแช่เฮ้ย
เอาจ้ะ
นางโอไม่เอา
จะไปตำมีแห้ง จะแม่นไปตำมีแห้งอันนี้ดำเข้าไปบาดเดียวบัดน้ำมันพึ่งโลด
ไปเสียคักๆอยู่บ่
ไม่ไปเที่ยวในสอง
บ่นางบ่เอา
บ่ห้ามบ่เอาบ่
นางไม่บาย
นางไม่บาย
สีล่าอะไรต่าง
สีด้าเนี่ยอีกแล้วพ่อ
ๆจะดูแลสุขภาพและ
ค่ะ
จ้า
บอกแม่ยังพันเพื่อ เงาเยอะ
ลงทุนมาลายลาบไปได้
อร่อย
กบทางหน้าครับบางนู่นนะป้า นำก่อนระยะมาเต้นเลยสวดสวดเป็นงูจับแท้แต่ไปเพิ่นเขาบอกเอาประเภทอะไรพวกนั้น
ทางไหนมาทางนี้
เออทางใต้น้ำ มือนั้นลงไปกินน้ำต้มน้ำมันแล้วมันชวนไปยิงนกไก่นาได้สามตัวได้น้องนะหรือกบมันนำก่อนเต้นอยู่สวด สวดเฮ้ย
กบมันเลี้ยงบ่
เขาเกี่ยวเขาเพื่อนใช้จะไปก้นเอารถ
เขาเกี่ยวข้าวเขาหาก่อนแล้ว
ไม่ต้องให้หรอก
แบบว่า ผู้มือในบรรณวะก็หาขาย
เออ
เด็ดเด็ด
ถ้าสิไปจงไว้ให้เขาหาเลย
ยังไงแล้วนั่งรถไฟแบบเขาเลยคนห้ามบอกเลยนะ
ขับรถชนหมู
กระปิดวัตถุจ้า บรรลาไทยกับลาวนาไทย
บอกจ้างเขาเฮ้ยเอาไปไทยได้ทั้งหมด เขาเห็นลาวานไปนะฮะงามอยู่เขาลาวานนะครับ เขาเลยมีงานแบบไหนงามอยู่ เขาเห็นอยู่กันไปทำนะ เขาเห็นอยู่
ไม่ใส่หน้าหรอ
ในทางใต้ใต้ใต้วัดลงไปแหละ
โอ้ยถามมันก็จะเป็นแพงเนาะ
แพงทุกอย่างถึงเนาะ ตกกันเชื่อ
ฮะ ฮะ
จกไปเลย
เอาไปกินไม่เป็นเลย
นี่แล้วเอาตะกันนี้เอาไป
อยู่ไม่ใช่ครับ
ไปจกไป
แสบใส
ให้เขากินเบิร์ดอาหารนะครับ อันนั้นแน่
โอ้ย หากันกินเผ็ดๆแซ่บ
ค่ายได้ค่ายครับพักเขาเมาเด้
ไปคืออาบน้
มันบ่มีแห้งอาบเลยเนี่ยมันน่ะเกี่ยวเข่าบ่ได้ก็มือนางยอบ่ได้เจ็บขาต้น ของเข่านี่มันยาว
ำโอ้โหขอบคุณแบบจ้าให้เจ็บไปเหมือนกันเจ็บชั้นหลังเลย ปีนี้ตัดเอา
เนี่ยก็
ตัดเอาปีนี้
ไป
เจ้านั้น
ตัดแล้วก็ตัดเป็น
ดาวยังตัด
เอา จัดออก
ไปจอดไว้ในเส้นไววะ
ไป
ไม่ไงแล้ว
ไม่ใช่เนาะ
ขับรถไฟไป
บ่แล้วบ่แม่เนาะ
เอา คือหาซ้
อ๋อ
ลุงเจตัดเอาก็แล้วแล้วบอกเก่าเราไปเอาเครื่องน้ำตาลแล้วมาตัดไปเจ้าบอก มันตัดหมดเห็นเดินเดินเดิน พลาดไปเรื่องแล้วมันใหญ่แต่มันแห้งแล้ว
ำตัดเอาเนาะ
เราตัดเป็นแถวเลยจ้ะ ทำเอง
โอ้ย
อิ่มบ่ จะสิโมกกันได้ พี่น้องเอ้ย
แก๊สน้ำมันขึ้นมันยันดูดปืดอยู่วะ
แต่บางทีแล้ว
ได้
ตาดีนะเบิ่งให้นะ
เออ
แม่หมูเห็นสายตาสั้น
เบิ่งเอา
เติมที่น่ะ
เบิ่งนาทีนะเก้า มันเป็นหยัง
เอาอันนั้นคือตัวนางกินตะหงเลย
เก้านาทีนะเด้10 นาทีนะ
ทำไมท่านได้อิ่มจ้ะ นั่งให้เพื่อนนั่งเบิ้งเฮากินเป็นอิ่มผมกว่า
เนาะ เอาลงทหารเนี่ยก็
ย่ำเฮ็ดกับเฮ็ดให้เบิ้งแล้วก็ย่ำกินกับกินให้เบิ้งอะไรพี่น้อง
นั่งแต่น้ำนอนพี่น้องแบบนี้นะ
นี่เพื่อนได้นอนเนี่ยเบิ้ง
เออยังไม่ได้นอนเนี่ยเบิ่ง
โอ้ย
ต้องเท่าระดับไปเกี่ยวกับไอ้ครับบอก
โอ้ย ตาย
บ่ได้กินแต่ห้องคือมันแซ่บๆเนาะ
แล้วกลับไปได้ก็ฮะ
ตั้งเป็นตั้งหอดพี่น้องแบบนี้นะ
เนี่ยผู้ดังกับจ่องแต่สีไหล
เออ
เนาะ
อย่างไม่รู้สึก
ไปใช้แล้วพี่ข้าวมันไปแล้ว ยังไปแล้ว
เอาไปนี่นะ
กินใกล้จะอิ่มเลยเริ่มนัวถ้านั่งว่าบ่ลงมา
ลงพอลุมเลยอย่างนัวแห้งแล้ว
โอ้ย
โอ้ยหอด
ฮ้อนลิ้น พออยากคายโปกออกมาเป่า
ง่ายมาทำไมว่าเขาก็ตื่นมา
แบบมันจะ
อือ
บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวกระดานเขา
นั่งโต๊ะอยู่กับทอนอย่างนี้ ยังว่ามืออยู่ออกมานะ
อืม
หาเงินก่อน มึงเป็นคน เคยลองเต้นมาไทยคือ
แบบอารมณ์บ่ เราสิไป
ให้เอาไปเจ้ายังนอนนอกเกี่ยวข้าวที่อ้ออยู่เถอะ เมื่อถึงน้ำเขาก็เดินมาถึงแต่ตีช่อง
เป็นอะไรเลย
นอกมันมาก็ได้บอลเข้าเลย
อืม หนังข้าวให้แล้ว
มันมืดมีไฟ ตีช่องครับก็เลิกนอน
ฮอนบักบวบมาให้ฮอน เฮ้ยหิวๆแล้วมากินสัตว์เอาสัตว์เอาแล้วจุกท้อง
โอ้ยกินบางอันเหมาทั้งก้อน
มา
เอาทั้งท้อง
มาแดกก็จะไม่ได้ว่าคักนัวคักโน่นแน่
ย่อยทั้งย่อยทั้ง
ได้ใจอันนี้มาแดกกันเลย
ไว้ประเดกสองอย่างมัน
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวกับแกงหน่อไม้ไว้เพียงสำนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝาก คลิปต่อไปด้วยจ้า
ไม่ได้คือข่าวบอก
คือข่าวบอก
จักจ้า
สบายดีจ้า
ยกไปเบิ่งก่อนไปซื้อก่อนด้วยแน่
สบายดีแบบสั้นหัวเข่าแล้วนะมันสบายดีแฮะ
เขาว่าสิเกียวมันแล้วมึง